ตัวหนังสืออาจจะไม่ได้สวยนะแม่นะ สามตัวปอให้ ตัวเดียว เด้อ ปอมักแห้งแม่จากบรูว่ามัก เตรียมแคปนะเตรียมแคปเลยจะให้แล้วจะให้แล้ว วันที่หนึ่งเนาะ ปอจะเขียนตัวแดงๆให้เลย นะคะ ปอจะเขียนตัวนี้ <laughs> เขียนสวยมากค่ะใช่ไหมปอเขียนขี้เหร่นะแม่ปอเป็นคนเขียนขี้เหร่ ใช่ไหมคะ แม่แคปเอาเด้อ แม่ดู แม่ดูพวกปอซื้อ นี่ แม่ดูพวกปอซื้อ หมดแล้ว นี่ แม่ดูพวกปอซื้อ นะคะอันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้จบเลยนะเห็นไหมแม่ นี่ปอซื้อหมดเลยนะคะ นี่ ปอซื้อหมดเลย นี่ ศูนย์เก้าห้า แม่แคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลขศูนย์เก้าห้าขึ้นมาหน่อย เน้นที่เก้าห้าเลย งวดนี้ อืม นะคะ เน้นที่เก้าห้าเลยงวดนี้ ลายมืองามแทนลาวาสัน แม่มักบอก แม่ชอบแม่ซื้อ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวปอจะให้ หวยซองไปด้วยสามหางรวมกับหางนี้ก็จะเป็นสี่หางสามตัวนี่ปอแถมให้เฉยๆชอบ เผื่อมีโชคร่วมกัน จบ อืม สามตัวใครจะใครจดใครจดคือจดนะ เออใครไม่จดไม่เป็นไร ใครจดคือจดนะนี่เห็นไหมปอซื้อจริงไหมคะนี่ปอซื้อ นี่ ของปอ ของปอซื้อเลยนี่เห็นไหมนี่ ยี่สิบสามใบ อืม บ่จกตาแม่ นะคะ บ่แม่นว่าเอามาบอกคน แล้วเจ้าของบ่ซื้อบ่แม่นเจ้าของเก่งเองซื้อเองด้วย นะคะเก่งเองซื้อเองด้วย จริงๆปอปอเป็นคนอย่างนี้อ่ะปอจะให้ดูวันที่ด้วย ศูนย์เก้าหาแม่ อืม บางครั้งอาจจะถูกโต๊ดบางครั้งอาจจะถูกตรงก็ได้นะแม่นะ จริง มักบอมักซื้อแม่บอมักผ่านได้เลย นะคะ ชอบไหมแม่ชอบแม่ซื้อแม่ไม่ชอบแม่แม่ผ่านได้เลย แต่ว่าปอมากตัวนี้นี่สองตัวซื้อที่ตัวนี้สามตัวซื้อที่ตัวนี้ อืม นี่ละเลขปอให้บ่หลายดอกแม่แต่ว่าเดี๋ยวรอนี่ละถามว่าเน้นบ่เน้นเด้อหนูเน้นเด้อค่ะ หาซื้อไปโหลด ปอเน้นนะปอไม่ใช่ว่าไม่เน้นนะคะ อืม อยู่ในใจแล้วค่ะเลขนี้ใช่ไหม แมนแมนแมน ตอนแรกคิดว่า ตัวนี้มันออกแล้ว แต่พอคิดว่าห้ามาห้าอยู่ห้ายังอยู่หนึ่งตัว นะคะบอกเก้าศูนย์กับเก้าห้า หนูบอกซ้ำนี่ล่ะบอกเก้าศูนย์กับเก้าห้าแม่ซื้อร่วมกันไปเลย เลขสามตัวซื้อรวมกันไปเลย จบถ้าสามถ้าสองตัวแนะนำให้เล่นศูนย์เก้า กับเก้าห้า เก้าห้าน่าจะซื้อได้อยู่นะนี่ปอซื้อได้แล้วนี่ปอซื้อได้อยู่ เลขอันทุกงวดอันนี้อันนี้ปอไม่รู้นะ อืมแต่ปอคิดนะถ้าถ้าบอมาเก้าศูนย์นี่สิมาเก้าห้า อืม มักซื้อ แม่ชอบแม่ซื้อเลยอันทุกงวดจ้ะซื้อไว้เลยซื้อไว้เลย มันน่าจะได้อยู่เดี๋ยวปอดูในปอดูในนั้นก่อน มักคักอันทุกงวดลาวสันแม่ต้องซื้อไว้ก่อน แมนยู คิวหายคิดว่าหายังมีอยู่ค่ะแมนบอ ปอก็คิดว่าหามีโตหนึ่งแต่ว่าบอรู้ว่าสีสีไปในหลักใดเด้ออาจจะเป็นห้าศูนย์เก้าก็ได้ จะเป็นห้าศูนย์เก้าปอคิดนะ อาจจะเป็นห้าศูนย์เก้าหรือศูนย์ห้าเก้าจังสิแม่แม่อาจจะเป็นแบบนั้น เออ ระวังนะระวังให้ดี จิ้มไปแล้วค่ะ ให้เอาที่กลุ่มแล้วค่ะอยู่อยู่ในกลุ่มกะเดี๋ยวปอจะปล่อยเลยจ้ะใจเย็นๆอันนั้นกลุ่มนี่เดี๋ยวปอสิปล่อยให้อีกเทื่อนึง <laughs> แม่นบอซื้อเพิ่มเนาะเก้าหา ซื้อเก้าศูนย์กับหาแปด ต้องไปหา <laughs> หาเก้าเพิ่มเก้าหาหาเก้าซื้อโลด มักซื้อตามที่ปอบอกเลยล่องเบิง เลขสามตัวปอบ่ค่อยให้เพราะว่าปอคิดว่าบ่ค่อยออกงวดที่แล้วนะปอเดา ปอเดาว่าเลขมันจะออก เลขมันจะออกสี่ศูนย์เอ้ยห้าศูนย์สี่ งวดที่แล้วนะออกอีหลีแม่เดาขนาดเดานะคะ อืมเดาเดากับแม่นะคะแม่ชอบศูนย์ห้าปอชอบศูนย์สี่ก็เลยพากันเอาจับรวมกัน ก็เลยเป็นปอน่ะปอก็เลยบอกแม่ว่า ให้ซื้อสี่ศูนย์เอ้ยห้าศูนย์สี่ปอชอบศูนย์สี่ อืม นะคะ เออเอาตามนี้เลย สามตัวปอแถมเฉยๆ อืม สามตัวปอแถมเฉยๆตามที่จริงมันมาแค่นี้ มันมาแค่เก้าห้าตัวเดียว สามตัวปอแถมนะแม่ใครชอบกับปอค่อยซื้อถือว่าเรามีดวงชนกัน ถ้ามันถูกมาถือว่าเรามีดวงชนกัน ถ้าไม่ถูกแสดงว่า เราดวงไม่ชนกันไม่สมพงกัน เออ คิดแบบนั้น นะคะคิดง่ายๆลาวพรุ่งนี้นะคะวันนี้ไม่มีลาวเด้อแม่เด้อ ป่ะเดี๋ยวปอขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะแม่นะ นะคะเดี๋ยวปอขอตัวลงไลฟ์ละ นะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ นะคะน่าจะเป็นพรุ่งนี้